ถ้วยข้าวหมาปลิวเลย ถ้วยข้าวหมา ข้าวหมา ข้าวหมาหายไปแล้ว ว้าย ออกมาแล้ว แมลงสาบ โอ้ แมลงสาบ ปีเตอร์เต็มเลย ว้าว พี่เขาเปล่า แมลงสาบเต็มเลย
อุ้ย น้ำท่วมขนาดนี้เลยเหรอ โอ้ กระป๋องลอย กระป๋องลอย
ไม่ใช่ครับ เข้า
ปกติไม่เคยท่วมถึงขนาดนี้นะ ไม่เคยท่วม ตกหนักก็ไม่เคย ที่หนูเลยเหรอ
น้ำท่วม
เลย QVR เหรอ อ๋อ
เมื่อก่อนเนี่ย มันท่วมขึ้นมาสูงมาก
เห็นรถสีขาวไปนึกว่าเลย
เนี่ย
เออ โอเค โอเค โอ้ ท่วมหนัก ท่วมหนักมาก
มันท่วม เมื่อก่อนมันท่วมมาถึงฟุตบาทตรงนี้ แมลงสาบเต็มเลย
เออ
โอ้ย ขนคิงลุก
แอบจอดก่อนก็ได้มั้ง ค่อยมา หรือยังไง ลูกค้าอาจจะไม่รีบหรอก เขาก็เข้าใจแหละ ฝนมันตกหนักเนาะ
น้ำท่วมแล้ว ครึ่งล้อรถ
โอ้
ครึ่งหนึ่งของ
ล้อรถเลยน่ะ
ครึ่งล้อรถ
หนูเอาโทรศัพท์ไปวางไว้ที่เคาน์เตอร์